พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึงคาย เสียงอะไรมันเจ้ามันเจียว นึกว่าแท้คงคิดว่าเฟี้ยว คิดว่าเหนียวคงคิดว่าเคี้ยวอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวมึงก็เลี้ยว เป็นเด็กแรปแต่ไม่ใช่นักเลง ร้องอะไรก็ไม่ดังสักเพลง ตอนไม่เมาพูดจาชัดเจน ถ้าคุณไม่ชอบผมก็เชิญคนละเลนค่ามนุษย์แล้วแต่ใครกำหนด ไรประโยชน์มึงก็ควรจะหลบ อีกไม่นานเราก็กลายเป็นศพพวกมึงไม่ต้อง act เดี๋ยวก็ตายกันหมด อยู่ไม่ยากถ้ายังทำประโยชน์ ครบสามสองถือว่าฟ้ามาโปรด พอรับไหวถือว่าฟ้าจะโหด แล้วพอถึงวันตายหวังว่าฟ้าจะโอบ ชีวิตมันไม่ง่ายไม่กล้วย โลกน่าอยู่ถ้ามีคนละช่วย ไม่ได้พูดเอาเท่ซะด้วยเราก็คนเหมือนกันแค่อยู่คนละห้วย เครียดก็หากาแฟสักถ้วย รู้จักปล่อยและวางซะด้วยเจอคนเฮี้ยได้แต่
เอาไง จุด
เดี๋ยวผม
ขอให้รวย
ตายเลยน้อง
ผมวิ่งให้พี่วิ่งมาโดนผม
และสะบดในใจไม่เป็นไรว่าคุย
น่ะใช่ปะ
พ่อมึงตาย
ไปแล้ว
พ่อมึงตาย
อุ้ยสวย
โครโมโซมมึงอาจจะ
รวยนะครับ
X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย
พากูมาไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงพากูมาไหนเนี่ย
พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึง
ปล่อยลุมเบิร์ดเลยพี่ลุมเบิร์ดเลย
เอาใจเขาใส่เราสบ้างจะอยู่บนหรืออยู่ข้างล่าง
เอ้าพี่ผมตาย
คิดเอาเองตอนอยู่ว่างๆไม่ใช่เลวใส่กันทั้งที่อยู่ข้างๆอาบน้ำร้อนมาก่อนทุกอ่าง
พี่ปล่อยปล่อยรอเรานั่งเรานั่ง
ใช่จะพร้อมมาก่อนทุกผ่านมนุษย์เราไม่แตกไม่ต่างแต่ว่าคนซื่อสัตย์มักจะได้ทุกอย่างเราก็สัตว์ต่าง
อุ้ย ช่วยเพื่อนคนหนึงช่วยเพื่อนคนหนึง
ตายตาย
กันแค่ขน ไปดูโลกทุกแห่งและหนว่าแล้วเดี๋ยวก็
อุ้ย เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
ตาย
วิ่ง สวิงดิมชี่
ว่าจะโดนไม้เพื่อน
ตายเลยพี่
สวย
สวย
สวยพี่สวย
ไม้เผ็ดดีจัง